ความหมายในเนื้อเพลง แสดงให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของชาวไร่ชาวนาด้วยค่ะ ค่ะ คนไทยควรส่งเสริมเพลงเพลงลูกทุ่งกันไว้นะคะ ชุดนี้นะคะ ฝึกซ้อมโดยคุณครูทัศนีกับคุณครูพรทิพย์พรพรทิพย์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องๆด้วยค่ะ
เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอท่านอย่านำขวดน้ำไปทับกับเบอร์โต๊ะนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทราบว่าโต๊ะของท่านเบอร์อะไร นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการจับรางวัลด้วย ขอให้ท่านได้จำไว้ว่า โต๊ะที่ท่านนั่งนั้นเป็นโต๊ะที่เท่าไหร่ แล้วก็เก้าอี้ที่เท่าไหร่ด้วยนะคะ ขอให้ท่านอย่าเอาเบอร์โต๊ะออกนะคะ
น้องพิมยิ้ม
ช่วงนี้ก็ยังเป็นการแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาลอยู่นะคะ
เนี่ยน้องเดียอยู่เนี่ยลูก
เมื่อสักครู่นี้อนุบาลสอง ต่อไปนี้เป็นอนุบาลหนึ่งอีกหนึ่งชุดค่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้ม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย